เปิดชีวิตล่าสุด ปุ้มไกรสรสามีพุ่มพวงดวงจันทร์ หลังมีลูกเพิ่มอีกหนึ่ง ยี่สิบแปด กันยายน สองพันยี่สิบสอง มีลูกเพิ่มอีกหนึ่ง สาเหตุลูกชายเกลียดถึง สิบ ปี เปิดชีวิตล่าสุด ปุ้มไกรสรสามีพุ่มพวงดวงจันทร์ หลังมีลูกเพิ่มอีกคนไม่มีใครไม่รู้จักสำหรับปุ้มไกรสรแสงอนันต์ เป็นนักแสดงชาวไทยที่แสดงในช่วงปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ถึง สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด เป็นที่ทราบกันดีว่าปุ้มไกรสรในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ได้จดทะเบียนสมรสกับราชินีลูกทุ่งพุ่มพวงดวงจันทร์ นักร้องเพลงลูกทุ่งชื่อดัง มีลูกชายกับพุ่มพวงดวงจันทร์คือเพชร ภัควัน พิสิทธิ์วุฒิรัตน์ หรือเพชรพุ่มพวง ซึ่งเคยมีผลงานเพลงกับค่ายแกรมมี่โกลด์หนึ่งชุด และในวันนี้เราจะพาทุกท่านมาเปิดชีวิตล่าสุดของปุ้มไกรสรสามีราชินีลูกทุ่งพุ่มพวงดวงจันทร์ หลังมีลูกชายเพิ่มอีกหนึ่ง โดยเขานั้นได้โพสต์ภาพสุนัขแสนรัก และได้ระบุข้อความว่าชีวิตลงตัว มีลูกชายเพิ่มอีกหนึ่งไปไหนไปกัน ช่วงนั้นผมมีเรื่องกับคุณพ่อก็ถามคุณน้า ตอนแรกไม่เคยรู้เรื่องเลย ว่าสมัยก่อนเกิดอะไรขึ้น ทางน้าบอกประมาณว่าอยากรู้ความจริงอะไรไหม ผมไปนั่งฟังเขาก็เปิดให้ฟัง ตอนนั้นผมยิ่งเตลิด จากที่แย่อยู่แล้วก็ยิ่งแย่กว่าเดิม ด้วยความเราเป็นเด็ก เราไม่สามารถรู้ความจริงว่าเป็นยังไง ไม่ได้ถามพ่อ พอได้ยินผมปิดทุกสิ่งทุกอย่าง พ่ออธิบายยังไงก็ไม่ฟัง การแสดงออกก็อย่างที่เห็นว่าพ่อหลายๆอย่าง ก่อนมาดีกับคุณพ่อ ผมรู้สึกแย่มาก ไม่ว่าคุณพ่อจะผิดจะถูก ผมมีพ่ออยู่คนเดียว เลยทำให้รู้สึกว่าไม่ได้แล้ว ผมต้องกลับไปขอโทษคุณพ่อ ไม่ว่าความจริงจะเป็นยังไง ก็แล้วแต่ ผมเหลือพ่ออยู่คนเดียว ตอนเจอกันครั้งแรก หลังไม่ได้เจอกันสิบปี ในใจคิดว่าพ่อจะด่า จะโกรธ จะเกลียดผมไหม แต่ก็ไม่เป็นไร ถ้าเขาเกลียดด่าก็ไม่เป็นไร อย่างน้อยผมได้เจอเขา ได้ทำหน้าที่ตรงนี้ ได้เห็นว่าเขาสุขภาพร่างกายโอเคไหม แข็งแรงไหม ซึ่งมันก็ทำให้เข้าใจกันยิ่งกว่าเดิม ตอนนั้นผมเป็นเด็ก ตอนนี้เราโตแล้ว เราคุยกันตามประสาผู้ใหญ่ คุยกัน ผมรู้สึกเหมือนเป็นคนไม่มีบ้าน ก็ถามตัวเองว่าที่ไหนคือบ้าน ก็ที่นี่ที่ป๋าอยู่นั่นแหละ คือบ้านของผม โมเมนต์ขอโทษคุณพ่อ ด้วยความที่ณตอนนั้นผมกับคุณพ่ออยู่คนละเวลา ไปไหนมาไหนก็พยายามไม่เจอ สวนกันตลอด มีบางรายการให้พ่อลูกมาเจอกัน แต่ผมก็เลี่ยง แต่พอเวลาผ่านไป เก้าถึงสิบ ปี มีอยู่คืนหนึ่งผมรู้สึกว่าผมฝัน ผมฝันว่าตื่นมาแล้วคุณพ่อเป็นอะไรไป ผมตื่นมาก็ร้องไห้หนัก และรับตัวเองไม่ได้ แม้ไม่รู้ใครผิดถูกหรืออะไรก็แล้วแต่ ตอนนั้นรู้สึกอย่างเดียวว่าอยากเจอคุณพ่อ ไม่ได้เจอลูกนานมันทรมาน แต่ติดตามข่าวข่าวเขาตลอด เห็นเขามีความสุขก็โอเค แต่ถ้าเขาสัมภาษณ์สื่อ พลาด เพราะประสบการณ์น้อยก็เจ็บใจว่าลูกเป็นเหยื่อ เพราะไม่ทันสังเกต เสียใจว่าไม่น่าเกิดขึ้นเลย แต่คิดเหลือเกินว่าสักวันหนึ่งลูกต้องกลับมาหาพ่อแน่นอน แล้วก็กลับมาจริงๆ